ครับมื้อนี้ที่มา ทำเมนู อูไข่ปลาจอกนะครับนี่ ก็มีไข่ปลานะครับล้างเรียบร้อย เครื่องปรุงก็มีเรียบร้อยนะครับผักอีตูตะไคร้นะครับใบมะกรูดนะครับนี่ ตามเครื่องปรุงก็มีตะไคร้ หัวหอมนะครับพริกนะครับนี่ ใส่น้ำพออุจุพี่น้อง นี่ นี่กำลังให้น้ำเดือดจังหน่อยเขาก็จังเอา ไข่ปลานะครับลงเพราะว่ามันสีข้าวนะครับกันเอาลงไปโหลดกันมีน้ำให้น้ำมันเดือดจังหน่อยนะครับนี่พี่น้องเริ่มเดือดแล้ว เขาก็ใส่ไปเลยครับนี่ ไม่ต้องคนครับ นะครับให้มัน ล้วนนี่มันห่อนขึ้นมานะครับเนี่ย ให้มันเดือดขึ้นมาก่อนนะครับ อืม ช่วงนี้ก็ ไฟกับระดับปานกลางพี่น้อง ไข่ปลาจอกนะครับปลาจอกตัวนี้สามโลกัวพี่น้อง ทั้งไข่ทั้งใส่นะครับจะเอาดีออกแล้วนะครับนี่ กำลังเริ่ม กำลังเริ่ม เดือดแล้วครับนี่กำลังเริ่มเดือดแล้วนะครับช่วงนี้อย่าคนนะครับคนคนมันติข้าวนะครับพี่น้อง ให้มันซึมซาบเข้าเนื้อไข่ปลาซะก่อนนะครับพี่น้องเขาก็มาเตรียมเครื่องปรุงนะครับเนี่ย ใบมะกรูดนะครับ ถั่วจักหน่อยนะครับแล้วก็ บักพริก บักพริก เผ็ดนะครับหรือว่าพริกกะเหรี่ยงนะครับนี่ตัวนี้มันที่สุกซ่านะครับเขาก็ใส่ ใส่ลงไปเลยนะครับนี่ นะครับ ให้มันเดือดนะครับมันนะครับก็ เอา ผงนุผงผงนัวพี่น้องนี่ใส่พอประมาณนะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับพี่น้องนี่ซ้ำนี่ละนะครับอืม ขั้นตอนต่อไปครับ ปลาร้าครับ นะครับปลาร้านะครับโอ้เปิดยากในจังหน่อยพี่น้อง ปลาร้าครับทัพพี่สองทัพพี่นะครับ ปลาร้าธรรมชาติเฮ็ดเองครับพี่น้อง ใส่ลงไปนะครับเนี่ย เริ่มที่เข้าเนื้อแล้วเขาก็คนได้แล้วครับบัดนี้ อูนะครับเขาเรียกว่าอูอูหมอนะครับหมกหมอพี่น้องเนี่ย อืม เริ่มที่ ได้กินแล้วครับพี่น้องเขาก็ช่วงนี้เขาสามารถคนได้ว่าน้ำมันเดือดแล้วนะครับอืมแล้วก็บีบีบีไข่เพราะว่าไข่มันเป็นพวงใหญ่นะครับ บีมันนั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับพี่น้อง คลุกเคล้าเข้ากับน้ำ ต้มที่เขาใส่นิดหน่อยแล้วก็มีเครื่องปรุงลงไปแล้วนะครับให้มันเข้ากันนะครับพี่น้อง เอาบีเอาจังน้อยนะครับนี่เริ่มหอมแล้วครับพี่น้อง เริ่มกินหอมแล้ว นะครับเนี่ย อืม นะครับอืม เริ่มสิร่วนไปเรื่อยๆนะครับ อืม แล้วก็เฮ็ดไฟอ่อนลงจักหน่อยพี่น้องนี่อืม ปรับไฟอ่อนลงนะครับ เพราะว่าย้านมันไหม้หม้อนะครับอืม ก็ให้สุกแล้วครับเริ่มสุกแล้วครับ อืม เริ่มสุกแล้วนะครับอืม ชิมเบิ่งครับพี่น้องบัดนี้สุกแล้ว อืม แซ่บครับ แซ่บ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  เติมปลาแดกอีกจักเครื่องซ้อนครับยังจากบ่ทันนัวปานใดนะครับอืม นี่ เริ่มตัวนี้ลงครับบัดนี้ ต้นหอมผักอีตูเล่าครับใส่ลงไปนะครับอืม ได้การแล้วครับพี่น้องบัดนี้ นี่ หมกหม้อครับ อืม สุดยอดเลยครับบัดนี้ นี่ รับรองแซ่บแน่นอนครับ แง่บ่มีกินข้าวครับพี่น้องคลิปนี้มีเท่านี้แหละครับขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งมาชมสวัสดีครับ